โอเคครับมาแล้วครับหนึ่งคันน่าจะผสมออโต้ลูปเยอะไปครับมาแล้วเดี๋ยวให้นำไปก่อนเลย โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็ลาวงการดันโลก่อนนะครับวันนี้เราก็มาดันเหมือนกันนะแต่เป็นรถเล็กนะครับ <laughs> มี service มี service auto เหมือนกัน โอเคนะฮะตอนนี้ก็ นะครับวันนี้ผมมาขี่รถเล็กเลยครับก็เป็นผมตั้งกลุ่มมานะครับเป็นกลุ่มมินิแอดฝางนะครับ นะครับก็จะมีนะครับหลายคันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าเก้าคันประมาณสิบคันนะครับนัดนะครับไม่รู้จะครบหรือเปล่าหายไปสามคันครับไอ้ดุกไอ้ก๊อฟหายนะครับเพราะว่ารถน่าจะไม่เสร็จติดธุระนะครับเพราะพี่ห้องแบบคนอ่ะพี่ ป้ามันอ่ะป้า <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปขี่เล่นกันครับประมาณไปกลับประมาณสามสิบกิโลนะครับ จะมีทั้งรถหลีดแล้วก็ เอ่อรถรถชาลีนะครับส่วนผมจะ แหวกแนวครับคือชิปปี้นะครับชิปปี้คนจะเล่นน้อยมาก ตอนนี้มี Honda ล้วนๆครับผมยามาฮ่าคันเดียวเฮ้ยมีอันนั้นก็ยามาฮ่าเดี๋ยวเอ้ยยามาฮ่าเยอะเว้ย รถหลีดเป็นยามาฮ่า เฮ้ยเป็นเป็นฮอนด้าเอ้ยผมยามาฮ่าคันเดียวนี่หว่า เออใช่ละที่เหลือเป็นฮอนด้านะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับ ไอ้ทีเหมือนกวกแกน ไปแล้วครับเดี๋ยวขี่แบบชิวๆนะครับเพราะว่ารถมันแค่ห้าสิบซีซีกันนะครับครับวันนี้มาแปลกหน่อยนะครับผมก็จะทำสไตล์ผมนะ นะเพราะว่ารถที่ผมมามีเยอะมากผมอยากตั้งกลุ่มหลายๆกลุ่มเลยนะ เพราะว่ารถผมเยอะนะครับแล้วก็พวกพวกพี่ๆก็ขี่กันเยอะแต่มันมีหลายสายไงเฮ้ย มีกันหลายสายนะครับ ไปแล้วครับ ชิวชิว <laughs> เนี่ยขาดพี่ท็อปคันหนึ่ง ไปเลยครับก็ขี่เล่นๆนะครับไม่ได้มาบิดอะไรกันนะครับขี่ เพื่อความสนุกนะครับเพื่อความสนุก เล่นๆกันชิวๆนะครับ ไม่ได้บิดครับเพราะว่ารถลีดเขาขี่ไกลเขาต้องถนอมเครื่องหน่อยนะครับไม่ได้ขี่ในเมืองครับอันนี้ผมบอกนะครับถึงจุดหมายปลายทางสิบห้ากิโลนะครับ ถึงนะครับ ก็น่าจะกลับกันมืดๆเลยนะครับ คือลงทุนไปหาสายใต้ครับ <laughs> ลงทุนไปหาสายใต้นะครับ เดี๋ยวเราไปถึงที่หมายเนี่ยเราค่อยมาเจาะดูรถทีละคันนะครับอาจจะเจาะเป็นรวมๆไปนะครับ อยู่ทั้งข้างหน้ามันสามสองคันนะครับสามคันโอ้กลัวตามไม่ทัน เริ่มแตกกลุ่มกันแล้วครับ <laughs> แตกกลุ่มกันแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเข้าในเมืองต้องขี่เป็นกลุ่มครับเดี๋ยวมันจะเท่หน่อยนึง ถ้าแตกกลุ่มมันไม่เท่ มีรถนำขบวนด้วยครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวผมขี่ดูกลุ่มกัน มาแล้ว เฮ้ยรถอืดๆว่ะ ไม่หลับ <laughs> รอไม่รอรอรอ เดี๋ยวรอนะครับรอก่อน ความไวกันจัดไอ้รถรถผมมีปัญหาอีกแล้ววะน่าจะล้างคาบู ไม่ต้องล้างคาบูอีกรอบนึง โอ้น้ำไวเกิน เฮ้ยเดี๋ยวเข้าเมืองนี่กอกลุ่มกันเลยเลยเขาเข้าเมืองอ่ะรอเขาด้วยโอ้โหไวเกิน
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาล้างตายเออ
ฟอไปไหนล่ะ
หลังรถ เราพี่แจ้พี่ไปบอก
ไปแล้วก็
เออรถมีเกียร์ตัว
โอเคครับมาแล้วครับหนึ่งคันน่าจะผสมออโต้ลูปเยอะไปครับมาแล้วเดี๋ยวให้นำไปก่อนเลย ไปเลยไปเลย <laughs> ต่อตัน อ๋อท่อมันตัน อ้าวมาแล้ว <laughs> step สองอะ step สองอะ มาแล้วครับเดี๋ยวไปต่อครับ มาแล้ว <laughs> เต็มเลยครับเต็มครับขี่แบบนี้มันครับแต่ถ้าขี่รถขี่รถแว้นไม่มันครับเพราะว่าถ้าขี่เยอะเนี่ยมันอันตราย นะครับอันตรายที่ว่ามันสังคมสังคมเรามันมองไม่ค่อยดีครับ นะฮะคนที่ใส่ดีๆที่เขาขี่มันก็มีแต่คนที่ ทำเสียส่วนใหญ่เนี่ย <laughs> มันมันเยอะกว่านะครับก็เลยแบบ มีปัญหากันหน่อยหนึ่งเรื่องพวกรถดันโลรถรถแว้นนะครับถ้ามาขี่แบบนี้มันมันขี่ช้าๆครับไม่ได้รบกวนชาวบ้านอะไรเขานะครับ อ๋อรถดับอีกคันละ รถดับคันหนึ่งครับ <laughs> ฮะ เออ แล้วล้อหมุนได้เลย ไม่พี่เหรอ อ๋อ ครึ่งทางแล้วจะครึ่งทางแล้ว ผู้นำหายผู้นำหายตอนนี้ <laughs> ลูกจะติดไงนะพวกเขา
ฮะ
ลูกจะติดไง
เออก็เกือบหาจ้ามัน
อืม เอาเลย เอาเลย มาแล้วครับใกล้มืดแล้ว <laughs> กว่าจะถึงน่าจะมืดพอดี <laughs> แล้วทำไมสั่นแบบนั้นวะ <laughs> ลอกอ่ะ เคถึงแล้วครับผมมาดูที่ก่อน เฮ้ยมันได้ไหมวะ ถึงแล้วครับ อัดก่อนเมื่อกี้กดกลัวแบตหมดเอาแบตมาก้อนเดียว ตอนนี้ถึงที่จุดหมายแล้วผมว่าน่าจะกลับมืดกันเลยทีเดียว <laughs> จะมืดแล้วครับ จะมืดแล้วครับตอนนี้ฮิโนกิเขาปิดตามประกาศของรัฐบาลนะครับ ตอนนี้ มาครับเดี๋ยวรอพี่ๆน้องๆมากัน มาแล้ว โอเคเดี๋ยวถอนหมวกก่อน นะตอนนี้ก็ถึงแล้วครับถึงแล้ว อันนี้น่าจะเป็นคลิปเก่านะครับก่อนก่อนโควิด นะเดี๋ยวมาดูรถนะครับจะมีชาลีนะครับแล้วพวก รถหลีดนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวว่ากัน นะ รถผมก็อยู่ตรงนี้นะ เป็นทริปแรกครับทริปแรก นี่ ขี่มา นี่ มือสั่นมือสั่น ครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ขี่เล่นนะครับ คลิปนี้นานแล้วนะครับก่อนโควิดนะครับ นี่รวมป๊อบรวมป๊อบ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ